ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
เราก็มาเริ่มจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ คาลิกิวเลโอได้มองกาโดล่าที่เงียบไปแล้วเขาก็คิดว่าตัวเองชนะแล้ว พอกองพลเวทมนต์ของกาโดล่าถูกยุบก็มีการจัดกำลังทหารขึ้นมาใหม่ การปฏิบัติต่อกาโดล่าหลังจากนั้นเป็นเพียงตำแหน่งเกียรติศักดิ์ คือเป็นเพียงที่ปรึกษาทางด้านเทคนิคของกองพลหุ่นจักรกลเท่านั้นทว่าพลังแบบวีรชนนั้นเป็นที่รู้จักกันทั่วดีไม่ดีกาโดล่าก็ยังคงรักษาไว้ซึ่งอิทธิพลที่เหนือกว่าคาลิกิวเลโอ แล้วต่อมาคาลิกิวเลโอก็คิดในใจว่า การที่แนะนำให้ไอเด็กน้อยอย่างยูกิเป็นหัวหน้ากองพลคงเป็นการลงความคิดเห็นของกาโดล่าตามลำพังสินะช่างน่าโมโหนัก นั่นเป็นเพราะว่าเรื่องนั้นไม่น่าสนใจสำหรับคาลิกิวเลโอผู้ใช้มหาเวทมนต์กาโดล่าวีรชนผู้ได้รับการเรียกขานเช่นนั้น ได้แก่ตัวลงแล้วในตอนนี้ถึงอย่างนั้น คุณความดีความงามของกาโดล่าเป็นสิ่งที่วิเศษจนต้องแสดงความขอบคุณคาลิกิวเลโอก็คิดอย่างนั้นอยู่หรอก แต่เขาก็คิดในใจอีกว่าเฮ้อท้ายที่สุดก็เป็นบุคคลในอดีต ตอนนี้แก่คร่ำครึกแล้วหรือนี่กำลังรบเข้มแข็งขึ้นเพราะการเคลื่อนผ่านของยุคสมัย ผู้เฒ่าน่าเวทนาที่ตามเรื่องนั้นไม่ทันกาโดล่าในตอนนี้เป็นเช่นนั้นนั่นแหละ จักรวรรดิได้เข้าสู่ยุคสมัยใหม่แล้วสามกองพลใหญ่ที่เกิดขึ้นมาใหม่นั้นทรงพลังจนเทียบกับเมื่อก่อนไม่ได้ กองพลหุ่นจักรกลที่คาลิกิวลิโอเป็นผู้นำเป็นกองพลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจักรวรรดิซึ่งผสมผสานเทคนิควิทยาศาสตร์ของต่างโลกและเทคนิคเวทมนต์จำนวนทหารทั้งหมดที่สามารถเคลื่อนพลได้มีเกินกว่า2 ล้านนายหากแต่กำลังรบที่รออยู่ตามท้องที่ต่างๆในจักรวรรดิก็ถูกลงบัญชีไว้เช่นกัน ดังนั้นคนที่สามารถเริ่มปฏิบัติการทางการทหารได้ทันทีจึงมีจริงๆประมาณ1 ล้านนายแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังเป็นกองพลขนาดใหญ่จึงเรียกได้ว่าผิดปกติถึงขั้นที่ว่าเมื่อ100 ปีก่อนไม่อาจคิดได้ กองพลสัตว์อสูรที่กาดิมเป็นผู้นำด้วยการวิเคราะห์ DNA อันเป็นเคล็ดวิชาต่างโลกจึงสามารถเลี้ยงดูเพาะเลี้ยงสัตว์อสูรที่จับมาได้จากนั้นก็ฝึกสัตว์อสูรที่เลี้ยงดูมาแล้วค่อยเสริมแกร่งถือเป็นแกนกลางของกองพลนี้จากสามัญสำนึกที่ผ่านมาถือว่าเป็นการเพาะเลี้ยงอสูรที่เป็นไปไม่ได้การดำเนินการจริงและการฝึกให้เชื่องยิ่งขึ้นทำให้สัตว์อสูรที่แข็งแกร่งกลายมาเป็นสัตว์สำหรับขี่นั่งนั่นเอง ผู้ควบคุมสัตว์อสูรเหล่านั้นก็คือเหล่าวีรชนในจักรวรรดิ โลหิตของเหล่าวีรชนมีบทบาทมาตั้งแต่ยุคเก่า พวกเขาวิเคราะห์สิ่งนั้นแล้วนำพลังดังกล่าวมาเป็นของตน พวกเขาเป็นผู้ที่แข็งแกร่งมาตั้งแต่กำเนิด และการปลูกฝังพลังโลหิตของพวกเขาได้ตื่นขึ้นมา กองพลสัตว์อสูรจึงประกอบไปด้วยบรรดาวีรชนทั้งนั้น พวกเขาเป็นกองพลเล็กๆที่มีเพียงทหาร30,000 นายสังกัดอยู่ ซึ่งว่ากันว่าเป็นผู้มีพรสวรรค์1 ในแสน แต่ว่าสัตว์สลับที่ขี่ของพวกเขาเป็นสัตว์อสูรแรงเอลบขึ้นไป ความแข็งแกร่งตอนที่เป็นมนุษย์กับอสูรเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นั่นไม่ได้อาจจินตนาการได้ จึงถือเป็นหน่วยหัวกะทิที่แข็งแกร่งที่สุด และเป็นที่ภาคภูมิใจของจักรวรรดิซึ่งขนานนามว่าเป็นกองพลด้วยทหารเพียงแค่30,000 นาย กองพลผสมที่ยูกิเป็นผู้นำ แม้หน่วยนี้จะเกิดจากการค้าปนกัน แต่มีศักยภาพซ่อนเร้นที่สูงมาก รังของพวกเศษเดนอันเป็นที่รวบรวมส่วนเกินของปราศจากความสามัคคี แม้จะคิดกันว่าเป็นเรื่องทั่วไปในสังคม แต่นั่นไม่ใช่การประเมินที่ถูกต้อง แต่การที่ไม่สามารถร่วมมือกับผู้อื่นได้นั้นเป็นเพราะว่ามีความสามารถส่วนบุคคลที่สูงมากต่างหาก พรสวรรค์ส่วนบุคคลที่โดดเด่นจนถึงขั้นที่ไม่สามารถควบคุมได้ ชาวต่างโลกจำนวนมากได้รับการว่าจ้าง ศักยภาพซ่อนเร้นของพวกเขายังไม่เป็นที่แน่ชัด ตัวตนที่มีองค์ประกอบผิดปกติจนไม่สามารถจำลองขึ้นมาได้ อันเป็นผลมาจากการทดลองต่างๆ นานา สัตว์อสูรที่ครอบครองพลังเกินกว่าแรงเอ แม้จะควบคุมยากแต่กลับมีศักยภาพทางด้านการสู้รบเกินกว่าเกณฑ์ แม้จะไม่เป็นที่ชัดเจนว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้น แต่ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพจนน่าเสียดายเกินกว่าจะละทิ้ง ผลลัพธ์ต่างๆ นานาที่ได้มาจากการทดลองใหม่ๆ ถูกรวบรวมไว้ในหน่วยนี้ ผู้ชี้นำที่ชื่อว่ายูกิปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาที่ได้แต่ถูกควบคุมมาจนถึงตอนนี้ ผลลัพธ์คือกองพลผสมเป็นดั่งหัวแก้วหัวแหวน ซึ่งมีพลังที่ไม่อาจประเมินค่าเป็นตัวเลขได้ ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่แล้วจำนวนทหารสุทธิเป็น 200,000 นาย เนื่องจากครึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นเป็นทหารชั้นสัญญาบัตรฝ่ายข้อมูลและฝ่ายทหารธุรการทั่วไปจำนวนทหารที่สามารถทำงานจริงได้จึงมีราวๆ100,000 นาย และยิ่งไปกว่านั้น ก็มีหน่วยที่ประกอบไปด้วยกลุ่มคนที่ได้รับการเลือกเฟ้นเท่านั้น กลุ่มคนดังกล่าวซึ่งเลื่อมใสในตัวยูกิถือเป็นรากฐานของกองพลผสมนั่นเอง นี่คือกองพลใหญ่เกิดใหม่ทั้งสามของจักรวรรดิกำลังรบอันยิ่งใหญ่กองกำลังทหารจำนวน 1,130,000 นาย คงเริ่มปฏิบัติการทางการทหารทันทีหลังจากที่องค์จักรพรรดิมีพระราชโองการลงมา ปัจจุบันกำลังทหารสุทธิของนานาประเทศฝั่งตะวันตก ตามที่สำนักข่าวของจักรวรรดิเข้าใจนั้นมีจำนวนไม่ถึง1 ล้านนาย หากคิดเป็นจำนวนทหารที่สามารถเคลื่อนพลได้แค่มารวมตัวกันได้สัก400,000 นายก็ถือว่าสุดยอดแล้วมิหนำซ้ำก็ไม่อาจคิดได้ว่าการติดต่อร่วมมือกับนานาประเทศต่างๆ จะเป็นไปได้อย่างราบรื่น จึงได้ข้อสรุปออกมาว่า คงไม่อาจคาดหวังการจัดการทางการทหารอย่างตรงไปตรงมาได้ หัวกะทิของจักรวรรดิจำนวนเกินกว่า1 ล้านนาย จะเป็นคู่ต่อสู้ให้กับกองทหาร400,000 นาย ที่รวมตัวกันอย่างไร้ระเบียบกองกำลังเรียกได้ว่ามากล้นจนเกินไป ทั้งนี้กลุ่มที่เป็นแกนกลางของจักรวรรดิอันล้นหลาม เช่นนั้นคือกองพลหุ่นจักรกลของคาลิกิเลโอนั่นเอง ในคราวนี้คาลิกิเลโอตั้งใจจะจัดเตรียมกำลังรบที่คัดสรรอย่างดีที่สุด ส่วนรายละเอียดของทหาร1 ล้านนาย ที่มีกำหนดการจะเคลื่อนพลมีดังต่อไปนี้กองพลทหารจักรกลดัดแปลง ซึ่งเป็นกองกำลังหลักเหล่าทหารที่ถูกดัดแปลงด้านเวทมนต์ได้รับเทคโนโลยีจากต่างโลกเข้ามาใช้ มีศักยภาพทางด้านการสู้รบส่วนบุคคลที่แรง C บวกเป็นอย่างต่ำในหมู่นั้นมีกระทั่งคนที่บรรลุแรง A อยู่ด้วยจำนวนทหารในสังกัดมี700,000 นาย เป็นหน่วยที่มีชื่อเสียงที่ไม่ยอมให้หน่วยอื่นดำเนินรอยตามกองพลรถถังมนตาซึ่งเป็นอาวุธชี้ชะตาหน่วยนี้ครอบครองรถถังมนตาจำนวน 2,000 คัน ซึ่งเป็นอาวุธใหม่ที่ถูกนำมาใช้จริงรถถังมนตาควบคุมด้วยคน 5 คนแสดงประสิทธิภาพที่น่าสะพรึงจนทำลายล้างสามัญสำนึกที่ผ่านมาปืนหลักที่ถูกตั้งชื่อว่า ปืนใหญ่มนตามีอัตราความเร็วเริ่มต้นถึง 2,000 เมตรต่อวินาทีจำนวนกระสุนบรรจุ 50 นัดสามารถยิงได้ 5 นัดใน 1 นาทีอานุภาพของมันช่างน่าสะพรึงเก็บงำพลังทำลายล้างที่ทัดเทียมกับอาคมอัคคีระเบิดระดับสูงที่เป็นเวทมนต์ระดับยุทธศาสตร์อย่างไรก็ตามแม้ว่าสิ่งนี้จะถูกยิงออกไปด้วยหลักการเวทมนต์แต่ตัวกระสุนปืนใหญ่เป็นก้อนเหล็กจึงเป็นอาวุธมวลสารน่ากลัวซึ่งทะลุผ่านเขตแดนป้องกันเวทมนต์และเขตกั้นธนูได้อย่างง่ายดายอานุภาพที่เคยใช้งานได้เพียงในหมู่ชนชั้นนำจำนวนน้อยนิด อย่างลิซาร์จอมเวทตอนนี้แม้แต่ทหารทั่วไปก็ใช้งานได้แล้วแถมยังยากที่จะป้องกันอีกด้วยสิ่งนี้จึงสื่อให้ถึงความยิ่งใหญ่อันไร้ที่สิ้นสุดจำนวนทหารในสังกัดที่รวบรวมหน่วยช่างเข้าไปด้วยมีจำนวน 200,000 นายยิ่งเพิ่มจำนวนรถถังก็ยิ่งเพิ่มกำลังรบต่อมากองทหารทะยานศึกเวหาซึ่งเป็นอาวุธลับเรือเหาะ400 ลำนี่คือสมบัติของจักรวรรดิที่ควรจะเรียกว่าเป็นการตกผลึกของความรู้จากต่างโลกสามารถโดยสารได้สูงสุด 400 นายต่อลำเจ้าหน้าที่ 5 คนสำหรับดำเนินการควบคุมคนที่เหลือจะมีส่วนร่วมในการใช้เวทมนต์ป้องกันและการยิงปืนใหญ่มีการติดตั้งปืนใหญ่เสริมเวทมนต์ไว้เป็นจำนวนมาก จึงเป็นเรือรบที่เป็นเลิศทางด้านการโจมตีและป้องกัน และยังมีประโยชน์ในด้านการขนส่งอีกด้วย ในยุคสมัยนี้จะบอกว่าไม่มีแนวคิดเรื่องอำนาจเหนือน่านฟ้าก็ได้ เนื่องจากศัตรูไม่ได้เฝ้าระวังจากการจู่โจมทางอากาศโดยสิ้นเชิง การขนส่งทหารจำนวนขนาดใหญ่ในขณะที่ศัตรูประมาทคงทำได้เช่นกัน การโจมตีศัตรูขนาบหน้าหลังนั้น หากใช้เรือเหาะก็ดำเนินการจริงได้อย่างง่ายดาย สิ่งนี้ยังเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่แหกหลักทฤษฎียุทธศาสตร์ที่มีอยู่อีกด้วยจำนวนทหารในสังกัดมี 100,000 นาย มีสมาชิกในอดีตกองพลเวทมนต์ส่วนใหญ่สังกัดอยู่ การจัดเตรียมกองกำลังขนาดใหญ่ถึงเพียงนี้ทำให้คาลิกิวเลโอ จมปักอยู่กับความรู้สึกที่มีอยู่ทุกรอบด้าน เช่นความแข็งแกร่งโดยเฉลี่ยของอัศวินในโลกนี้ แม้จะเป็นระดับประเทศ แต่เต็มที่ก็ราวๆแรงซีถ้าเสริมพวกอาวุธกับเครื่องป้องกัน และดำเนินการฝึกซ้อมอันโหดร้ายแล้ว ถึงอย่างนั้นจะบรรลุถึงแรงบีได้ในที่สุดหรือไม่ ในทางตรงข้าม ที่กองพลหุ่นจักรกลนั้น หากคนในสังกัดต้องการก็ดำเนินการดัดแปลงทางด้านเวทมนต์ได้ กองพลจะให้คนที่มีค่าความเหมาะสมที่สุด ในการตรวจสุขภาพเพื่อเข้ารับการผ่าตัดดัดแปลงทางด้านเวทมนต์แบบกึ่งบังคับ ผลลัพธ์คือยกระดับศักยภาพ ด้านการสู้รบของกองพลได้สำเร็จ กลุ่มคนที่หลงเหลือตามท้องที่ต่างๆ เป็นเช่นนี้เหมือนกันคาลิกิเลโอเชื่อว่าความมั่นคงของจักรวรรดิจะไม่สั่นคลอน ส่วนการออกศึกใหญ่ครั้งนี้ เขามีกำหนดการจะส่งทหารรถถังมนตาและเรือเหาะเข้าไปทั้งหมดเท่าที่มี บรรดาทหารที่มีกำลังเหนือกลุ่มประเทศอื่นๆ ทั้งคุณภาพและปริมาณ นอกจากนี้ยังมีอาวุธรุ่นใหม่จำนวนมาก ที่เปิดเผยต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกอีกด้วย ผู้ที่จะทำให้บารมีของจักรวรรดิเป็นที่ประจักษ์นั้น ไม่มีสิ่งอื่นใดนอกจากกองพลจักรกล คาลิกิวเลโอมั่นใจเช่นนั้น และเขาก็คิดในใจว่า ถ้ามีกองกำลังทหารถึงขนาดนี้ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ล่าหรือจอมานก็ไม่มีค่าพอให้กลัวหรอก แค่กองทัพของข้าก็สามารถไปชิดโลกได้แล้ว คาลิกิวเลโอสังเกตท่าทีของกาโดล่าด้วยความมั่นใจเช่นนั้น เพราะฉะนั้นเขาจึงสังเกตเห็นสายตาของกาโดล่าเคลื่อนไปจับจ้องยูกิ และยูกิก็ได้เอ่ยปากในจังหวะถัดมาราวกับว่ากำลังรออยู่เลย แล้วต่อมายูกิก็พูดว่า ผมเห็นด้วยกับความคิดที่ว่าคุณปู่กาโดล่าระแวงจนเกินไปนะ ในมุมมองของผมก็คิดได้ว่าเป็นการระแวงมังกรวายุข้างมากเกินไปจริงนะ อย่างที่หัวหน้ากองพลคาลิกิวเลโอพูด ถ้าเป็นกองทัพจักรวรรดิในตอนนี้ พวกเขาก็เป็นศัตรูที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่ใช่หรือไง ยูกิได้เอ่ยปากเป็นครั้งแรกในที่ประชุมต่อหน้าพระพักตร์ครั้งนี้คาริกิเลโอก็ได้ระแวงเพราะถ้อยคำดังกล่าว เป็นความคิดที่เห็นดีเห็นงามกับตนเอง แล้วเขาก็คิดในใจอีกว่าไอเด็กนี่ตั้งใจจะเอ่ยอ้างเรื่องการตะลุยเขาวงกตตรงนี้เลยสินะ เจ้าคงกำลังคิดว่าข้าผู้นี้ไม่เอะใจ แต่ช่างตื้นเขินนัก จงรู้ไว้ซะว่าถ้าไม่ชำนาญด้านการข้อมูลก็แบกรับบทบาทสำคัญอย่างเป็นหัวหน้ากองพลไม่ได้หรอกเฟ้ย คาริกิเลโอหันใบหน้ายิ้มแย้มไปทางยูกิพลางคิดเช่นนั้น แม้จะมีข้อยกเว้นอย่างกาดิม แต่คนคนนั้นได้รับมอบหมายให้ไปเป็นหัวหน้ากองพลเพียงเพราะความแข็งแกร่งจนเกินมาตรฐานเท่านั้น คาริกิเลโอมองยูกิเป็นศัตรูอยู่เสมอว่า อย่างยูกิน่ะยังเร็วไปที่จะเป็นหัวหน้ากองพล คาริกิเลโอร้อยเรียงคำพูดพลางเก็บซ่อนความในใจเช่นนั้นเอาไว้ แล้วต่อมาเขาก็ได้พูดออกมาว่าสมกับเป็นท่านยูกิว่าแล้วเชียว คนหนุ่มดาวรุ่งพุ่งแรงเนี่ย มีกำลังวังชาที่ต่างออกไปสินะครับ พอได้ยินเช่นนั้นโยกิก็พูดว่าแม้ไม่ถึงขั้นนั้นหรอกนะยิ่งไปกว่านั้นผมคิดว่าถึงจะทำสงคราม การสำรวจก็คงจำเป็นด้วยใช่ไหม การผ่านมหาพงไพรแห่งจูล่าไปนั้นจะเป็นต้องผ่านอาณาเขตปกครองของจอมมารริมูรุแต่ก็มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่นะ ดูเหมือนว่าเมืองหลวงของจอมมารริมูรุตนนี้จะหนีเข้าไปในเขาวงกตนะ พอได้ยินเช่นนั้นคาริกิเลโอก็พูดว่า โอ้ เขาวงกตเหรอครับ พอได้ยินเช่นนั้นโยกิก็พูดต่อว่า ที่ถูกต้องคือ dungeon นะถึงจะไม่รู้ว่ามีหลักการยังไง แต่มันเป็นกลไกที่ทำให้เมืองหายไป แล้วเหลือไว้แค่ประตูใหญ่บนภาคพื้นดิน พอคาริกิเลโอถามโดยแกล้งทำเป็นไม่รู้โยกิก็ได้ตอบราวกับว่าเป็นไปตามคาด แล้วต่อมาคาริกิเลโอก็ได้คิดในใจว่า ไร้สาระคงตั้งใจจะแย่งผลประโยชน์ที่ได้มาจาก dungeon โดยเสนอว่าตนเองจะไปสำรวจต่อไปสินะ เรื่องนั้นช่างตื้นเขินซะเหลือเกิน คาริกิเลโอก็คิดเช่นนั้นพลางยิ้มจางๆ แล้วต่อมาเหล่าบัญชาการทหารระดับสูงก็ได้พูดคุยกันว่า โอ้ข้อมูลนั่นยืนยันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่านั้นเป็นเรื่องจริง ก็คงมองข้าม dungeon นั้นไปไม่ได้แล้ว หากเคลื่อนทัพผ่านไปอาจจะโดนโจมตีข้างหลังก็ได้ นั่นสินะครับ ถ้าฝั่งตะวันตกก็ไม่ได้โง่เหมือนกัน พวกเขาคงวางแนวป้องกัน และตรึงกำลังป้องกันเอาไว้แล้วครับ ถ้าถูกกำลังของจอมมารตัดเส้นทางเสบียง กองทัพของพวกเราจะตกอยู่ในที่นั่งลำบากครับ ถ้าอย่างนั้นการผ่านมหาพงไพรแห่งจูล่าก็ถือว่าอันตรายสินะ เหล่าผู้คนที่ได้ฟังคำพูดของยูกิเริ่มกล่าวความคิดเห็นตามใจชอบ ยูกิมีสีหน้าแจ่มใส อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องนั้นเป็นไปตามความตั้งใจเอาไว้ แล้วต่อมายูกิก็พูดว่า ส่วนความเชื่อถือของข้อมูลนั้น ไม่มีทางน่าสงสัยหรอกครับ เพราะยังไงยังไง คุณปู่กาดาร่าก็ออกไปสำรวจเองเพื่อพวกเราเลยนะครับ ยูกิรอจังหวะที่เหมาะสม แล้วเปล่งวาจาเช่นนั้นยูกิกล่าวต่อไปโดยไม่เว้นช่องว่าง เพราะอาจารย์กาโดล่าไปสำรวจด้วยตาของตัวเองแล้ว จึงตัดสินว่าจอมมารริมูรุเป็นภัยคุกคาม และอาจารย์ยังนำข่าวลือเรื่องหนึ่งกลับมาอีกด้วย ข่าวลือนั้นว่ากันว่าเขาวงกตมีชั้นใต้ดินถึง100ชั้น โดยมีผู้พิทักษ์คือมังกรวายุข้างเวอร์เดล่านะครับ ถือว่าเป็นข่าวลือที่ไม่มีมูล แต่การสำรวจได้ระงับลงไป เพราะมีผู้เสียสละตรงชั้นใต้ดินชั้นที่60ซะแล้วครับ แม้แต่ผู้กล้ามาซายุคิยังไม่อาจสามารถผ่านชั้นนั้นไปได้ เมื่อคำนวณระดับความยากแล้ว คิดว่าอาจจะเทียบเท่าแรง A บวกครับ การสำรวจจึงเป็นเรื่องจำเป็น ไม่ว่าจะเข้าโจมตีฝั่งตะวันตกด้วยเส้นทางใดก็ตามครับ ยูกิทำท่าทีลอยชายเหมือนที่ผ่านมา แล้วบอกเล่าด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง หลังจากที่ได้ฟังถ้อยคำของยูกิก็ได้มีคนพูดว่าผู้เสียสละหรือ นั่นคงน่าเศร้าน่าดูเข้าใจความรู้สึกของท่านยูกิเลยล่ะ ถ้าแค่สำรวจคงไม่ใช่ปัญหา ตรงนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกองพลผสมเถอะเหล่าคุณนางโต้ตอบเช่นนั้นจากทุกทิศทุกทาง เมื่อเห็นดังนั้นแล้วคาริกิเลโอจึงรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็คิดในใจว่าชิเจ้าพวกโง่โดนเงินซื้อเอ้ยไอ้เจ้ายูกิเจ้าเล่ห์ชะมัดเลยหมอนี่ควรจะเป็นนักการเมืองต่างหากไม่ใช่เป็นหัวหน้ากองพล กลายเป็นบรรยากาศที่ว่ากระทั่งคนที่ไม่ได้ถูกซื้อตัว ก็ยังเห็นดีเห็นงามกับท่าทีจริงใจของยูกิ แล้วต่อมาคาริกิเลโอก็ได้ส่งเสียงขึ้นมาระหว่างรู้สึกโมโห เขาก็ได้พูดว่าได้โปรดช้าก่อนครับ หลังจากส่งเสียงอันดังเช่นนั้นแล้วคาริกิเลโอก็ได้ลุกขึ้นยืน จากนั้นเขาก็หันไปคำนับองค์จักรพรรดิผู้อยู่อีกฝั่งหนึ่งของม่านกั้น แล้วเขาก็พูดว่าฝ่าบาท อาจารย์โกโดล่ากับท่านยูกิท่าทางจะเกรงกลัวเวอร์เดล่ากันมาก แต่กระหม่อมต่างออกไปพะยะค่ะแน่นอนว่าเรื่องนานาประเทศฝั่งตะวันตกไม่จำเป็นต้องเอ่ยถึงเลยพะยะค่ะความปรารถนาของกระหม่อมคือการทำให้ฝ่าบาททรงพระสำราญได้โปรดมอบพระราชโองการว่าจงไปชิดเขาวงกตให้กระหม่อมคาริกิวลิโอผู้นี้เถิดพะยะค่ะถ้าทำเช่นนั้นคาริกิวลิโอผู้นี้ก็ตั้งใจจะเผชิญหน้ากับสงครามโดยเดิมพันชีวิตด้วยชีวิตพะยะค่ะการกราบบังคมทูลของคาริกิวลิโอนั้นสั่นสะเทือนในที่แห่งนั้น การพูดคุยกับจักรพรรดิโดยตรง ถือเป็นการกระทำที่โอหังนัก หลังจากที่ได้ฟังเช่นนั้นก็ได้มีคนพูดว่าหาช่างเป็นพฤติกรรมที่อุอาจเสียจริงนี่กันไร ให้อภัยไม่ได้นะครับ ท่านคาริกิวลิโอ และต่อมากาดิมก็ได้พูดว่า คาริกิวลิโอเอ๋ยคิดจะกักงั้นหรือฝ่าบาทกองพลสัตว์อสูรของกระหม่อม ออกศึกได้ทุกเมื่อพะยะค่ะได้โปรดมีพระราชโองการให้พวกกระหม่อมออกศึกด้วยพะยะค่ะกระทั่งกาดิมก็เสนอตัวในที่นี้ยูกิก็ได้กล่าวต่อมาอย่างลนลาน ถ้าเช่นนั้นได้โปรดให้กองพลผสมทำการสำรวจด้วยพะยะค่ะกระทั่งยูกิลุกขึ้นยืน จึงกลายเป็นว่าสามนายพลก้มศีรษะอย่างพร้อมหน้ากัน เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ผู้ที่ทำให้ที่แห่งนี้อยู่ในความสงบได้มีเพียงองค์จักรพรรดิเท่านั้น ไม่สิ ยังมีอีกคนหนึ่งคนคนนั้น ยืนขึ้นที่อีกฟากหนึ่งของม่านกั้น แล้วยิ้มอย่างเย้ายวน ได้โปรดอยู่ในความสงบเถิดพวกคนโง่เขลาทั้งหลาย ที่นี่คือต่อหน้าพระพักตร์ท่านลูโดล่านะ การเรียกชื่อจักรพรรดินั้นสำหรับคนทั่วไปถือว่าเป็นการจาบจ้วงที่ไม่อาจให้อภัยได้ ผู้ที่กระทำการเช่นนั้นได้โดยไม่สะทกสะท้านคือบุคคลที่ได้รับพระราชทานยศจอมพลนั่นเอง
คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า